จริงๆมีพวกบ้างไหมครับ
ไม่มี
มี
ใครอะ
ใคร
ไหนลองนึกอะลองนึกดูดีๆลองนึกดูดิ
เออเรา
เฮ้ยดี
นับไล่มาดิ
ได้มา
เออ
ไล่มา
ไล่จากไหนดีอะ
จากรุ่นหนึ่งมารุ่นสอง
จากรุ่นถ้ารุ่นหนึ่งเหรอ
ไม่จริงอ่ะ
อ่ะยังไม่ได้พูดเลยถ้ารุ่นหนึ่งเหรอ ไม่รู้ว่าตอนนี้น้องไม่รู้ว่าตอนนี้น้องแชมยังนับถืออยู่ไหม
อย่าเขินนะอย่าเขินนะ อย่าเขินนะเพราะมันไม่มีอ่ะอย่าเขินเพราะมันไม่มีนะ ลองพูดมาแต่มันจะเขินหน่อยนะเพราะมันไม่มีอ่ะ
ก็ ถ้าน้องแชมยังอายัง
ไม่น้องแชมป์เขาอะไรเขาไม่เกี่ยวเลยเขาไม่เคยจะสนับสนุนเลยตั้งแต่เจอเบรอะวันเนี้ย
ก็อ่ะ
อย่าเกิดเรื่องพูดทำไม
ก็คิดว่าไม่น่ามีก็
คือจะเลยแล้วอ่ะ
คิดว่าไม่น่ามีแล้วแหละรุ่นหนึ่งคิดว่านะ
รุ่นสองอ่ะรุ่นสอง
รุ่นสองอ่ะ
อย่าแก
รุ่นสอง
อืม รุ่นสองใครไม่มีนะ พระแพง จินน่า
ไม่
ไม่น่าก็บอกว่าไม่มีไปเลยค่ะ
มันถามว่ามันใช่ไหมมันก็ใช่แต่มันก็ใช่ไม่ร้อยอะเก็ตปะเออบางทีเขาก็อยู่กับเราอะ
แสดงว่าไม่ใช่แล้วถ้ามันไม่100%นะว่าเขาไม่ให้ใจเรามันไม่ใช่ละ
เออมันไม่ใช่แล้วเขาไม่ได้ทีมจริงอ่ะ
ไม่เป็นไรนะ
อย่าหลอกตัวเองไม่เป็นไร
เรารุ่นสาม
อืม รุ่นสามเดี๋ยวรอดูน้องน้องแล้วกัน
คือจะไปยื่นใบสมัคร
น้อง
อาจจะมีคนจะมาแบบเฮ้ยชอบพี่จริงๆค่ะ
ๆเฮ้ยจริงเหรอ
ชอบเอออย่างงี้หรือเปล่า
เฮ้ยตื่นเต้นอะ
เออให้มีแต่ก็ขอให้มีนะ
ตื่นเต้นเลยฮะ
ขอให้มี
อ๋ออันนี้หวังดี
เออ